วันนี้เวลา 9:08 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประจำปีการศึกษา 2562 เป็นวันที่ 2 โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท ประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูง วิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการ วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น ตลอดจนผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น รวมทั้งคณะเทคนิคการแพทย์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะสหวิทยาการ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น 2,210 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางแก่ผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรความว่า ความสำเร็จของบัณฑิตทั้งหลายในวันนี้ย่อมเป็นที่ปรารถนาและรอคอยของทุกคน ไม่เพียงแต่บัณฑิตเองเท่านั้น หากยังรวมถึงครอบครัว ครูบาอาจารย์ และผู้ที่มีความรักความปรารถนาดีต่อบัณฑิตด้วย ความสำเร็จดังกล่าวเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องภาคภูมิใจได้เต็มที่ และเชื่อว่าทุกคนคงปรารถนาที่จะเห็นบัณฑิตได้รับความสำเร็จที่สูงขึ้นไปอีก บัณฑิตเองก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีความอุตสาหะภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียน จนสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้ว ก็ย่อมมุ่งหวังความสำเร็จในชีวิตต่อไปในภายหน้า จึงขอให้ทุกคนตั้งใจพยายามนำความสำเร็จทางการศึกษาทั้งนี้ไปใช้เป็นพื้นฐานในการสร้างความสำเร็จในชีวิต โดยนำความรู้ความสามารถและคุณสมบัติทั้งปวงของความเป็นบัณฑิต ไปใช้ประกอบอาชีพการงาน สร้างสรรค์ประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ตนเอง แก่ครอบครัว แก่สังคม และแก่ประเทศชาติ ถ้าทำได้บัณฑิตก็จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง สมดังที่ตนมุ่งหวังตั้งใจ และทุกคนทุกฝ่ายปรารภปรารถนา ทั้งนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก่อตั้งขึ้นตามนโยบายการขยายการศึกษาระดับอุดมศึกษาสู่ศูนย์ภูมิภาค ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 1 ของประเทศ ปัจจุบันเปิดสอนระดับปริญญาตรีและระดับบัณฑิตศึกษา 18 คณะ 4 วิทยาลัย 1 วิทยาเขต มีความโดดเด่นด้านการวิจัยและการดำเนินงานเพื่อสังคม โดยได้รับการจัดอันดับให้เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกจาก Times Higher Education สถาบันจัดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกจากประเทศอังกฤษ ซึ่งได้ประกาศผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัย The Impact Ranking ให้ติดอันดับ 1 ของประเทศไทย 2 ปีซ้อน ในปี 2562 และ 2563 เป็นการสะท้อนพันธกิจเพื่อสังคมและชุมชน ตามเกณฑ์การพัฒนาความยั่งยืนขององค์กรเพื่อสังคมของสหประชาชาติ